อดีตผมเคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนฐานะปานกลางคนหนึ่งครับ ที่เกลียดเช้าวันจันทร์กับเย็นวันอาทิตย์ และมีความฝันอยากจะทำงานอยู่ที่บ้าน โดยใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากกว่าจะอยู่ในที่ทำงาน ผมจึงได้พยายามดิ้นรนด้วยการทำธุรกิจของตัวเองมาหลาย ๆ รูปแบบครับ จนมาวันหนึ่งผมได้มารู้ว่ามีคนสามารถหาเงินด้วยการเทรด Forex จากที่บ้านได้จริง ผมก็เลยอยากจะลองทำให้ได้แบบเขาดูบ้างครับ จากนั้นมาผมก็เริ่มศึกษาพื้นฐาน Forex แบบจริงจัง แล้วจึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาลองเทรดแบบ Full Time ดูครับ ในช่วงแรกๆของการเทรดผมนั้น ผมดันไปล้างพอร์ตด้วยเงินเก็บเกือบทั้งหมดของผม จึงทำให้ตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มจริงจังกับการทำ risk management ในการเทรดของผมแล้วครับ แต่ปัญหาที่ตามมาของผมก็คือ ผมยังทำกำไรไม่มากพอถึงขั้นที่จะเลี้ยงชีพได้จากการเทรดเพียงอย่างเดียว เรียกได้ว่ารายได้มามาหายหายแต่ในขณะที่รายจ่ายก็มีมาทุกเดือน และสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแย่สุดๆ ก็คือพ่อแม่ของผมกลับต้องมาเป็นฝ่ายช่วยเหลือเรื่องการเงินของผมเป็นส่วนใหญ่ ทั้งที่ผมก็โตมากๆแล้ว และมันควรเป็นหน้าที่ของผมเสียมากกว่า ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกชายที่ห่วยมากๆเลยครับ แต่ในตอนนั้นผมก็ได้บังเอิญไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งเป็นชาวแอฟริกาใต้ครับ ซึ่งเขาเป็นเทรดเดอร์อาชีพมาแล้ว 30 ปี และดูแลพอร์ตกองทุนให้กับลูกค้าหลากหลายล้านเหรียญ โดยเขาได้ให้คำแนะนำที่เปลี่ยนชีวิตการเทรดของผมไว้ 2 คำแนะนำดังนี้ครับ ข้อที่ 1 การตั้งเป้าหมายเทรดเพื่อเลี้ยงชีพอย่างเดียว อาจจะยากเกินไป เพราะผมในตอนนั้นประสบการณ์ยังน้อยและทุนยังน้อยอีก ถ้าตั้งเป้าหมายการเทรดเพื่อสร้างผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้น แบบนี้จะง่ายกว่าครับ และเป็นไปได้จริงมากกว่า และพอเวลาผ่านไปเมื่อเรามีประสบการณ์มากพอและทุนที่มากพอ เราค่อยตั้งเป้าหมายเป็นการเทรดเพื่อเลี้ยงชีพทีหลังก็ได้ ข้อที่ 2 การใช้เทคนิคของผมในตอนนั้น มันไม่สามารถชนะตลาด Forex ได้ เพราะมันออกแบบมาสำหรับการเทรดในหุ้น ไม่ใช่การเทรดใน Forex และแนะนำให้ผมลองเปลี่ยนวิธีการเทรดไปใช้วิธีการที่เรียกว่าเทคนิคการแกะรอยสถาบันการเงิน ซึ่งเป็นวิธีที่ธนาคารเขาใช้กันเพื่อสำหรับการเทรด Forex โดยเฉพาะ แต่คนทั่วไปมักไม่ค่อยรู้จักครับ ซึ่งวิธีเทรดแบบนี้มันช่วยทำให้ผมสามารถกรองสัญญาณเทรดคุณภาพต่ำออกไป โดยจะกรองเหลือแค่สัญญาณเทรดที่มีคุณภาพสูงเท่านั้น วิธีนี้มันช่วยผมได้มากเลยครับ เพราะผมสามารถตัดสินใจเทรดได้ถูกที่ถูกเวลาเกือบทุกครั้งเสมอเลย และทำให้เหนื่อยน้อยลงแต่ผลกำไรมากขึ้นอีกด้วย เพราะผมไม่ต้องขาดทุนไปกับสัญญาณเทรดที่ไม่ใช่ หรือขาดทุนไปกับสัญญาณเทรดคุณภาพต่ำๆอีกต่อไป ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ระบบเทรดตัวนี้ทำให้ผมมีเวลาเหลือเฟือที่จะทำงานอื่นๆที่ผมชอบทำได้อีกนอกเหนือจากการเทรดเพียงอย่างเดียวเพื่อลดความกดดันจากการมีรายได้แค่ทางเดียวมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับไม่ต้องกดดันตัวเองเหมือนแต่ก่อนอีกเลยครับ ตรงจุดนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้เลยนะครับว่าการเทรด Forex นั้นไม่จำเป็นจะต้องขยันหรือทำงานหนักแต่จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องทำงานอย่างชาญฉลาดและตัดสินใจเทรดในจังหวะที่ใช่จริงๆเท่านั้นจึงจะทำให้การเล่น Forex มีประสิทธิภาพมากกว่าครับ คล้ายกับว่าถ้าเราจะเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้าเราก็เลือกตัดสินใจจะยิงประตูเฉพาะในกรอบเขตโทษเท่านั้นเพราะมันมีโอกาสยิงเข้าประตูมากกว่าการยิงนอกกรอบเขตโทษนั่นเองครับ แผนการต่อไปของผมก็คือการวางแผนทางด้านการเงินอย่างจริงจังมากขึ้นพร้อมไปกับการทำธุรกิจส่วนตัวและการเทรด Forex เพื่อสร้างผลตอบแทนแบบทบต้นควบคู่กันไปโดยมีเป้าหมายว่าจะเริ่มจากการทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองที่บ้านควบคู่ไปกับการเทรด Forex ไปด้วย ในยุคที่ผู้คนเริ่มใช้ Facebook กันมากขึ้นผมก็เลยแชร์จุดเข้าของผมหรือแชร์บทวิเคราะห์ที่ใช้ในการเทรดของผมแบบเล่นๆฟรีๆบนแฟนเพจของผมเองอยู่เป็นประจำนั่นจึงทำให้เริ่มมีผู้คนเริ่มติดตามและเป็นที่รู้จัก จากนั้นมาผู้คนที่เป็นผู้ติดตามเริ่มอยากรู้ว่าแนวทางการเทรดของผมต้องทำยังไงบ้างผมก็เลยเริ่มต้นลองมาสอนผู้คนแบบฟรีๆแบบสนุกๆดูครับแต่ปัญหาก็คือไอการสอนแบบฟรีๆสนุกๆของผมเนี่ยมันไม่สามารถช่วยให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จได้เลยเพราะมันยังขาดสิ่งที่สำคัญในบางอย่างอยู่ จนผมได้มารู้ทีหลังว่าการเทรดนั้นมันไม่ใช่แค่การที่ผู้เรียนรู้ข้อมูลแล้วจะกลับไปเทรดได้เลย เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆทุกคนแค่ดูใน YouTube ก็สามารถเทรดสำเร็จกันได้ทุกคนแล้วแต่การเทรดให้ชนะตลาดได้มันต้องอาศัยการดูแลและการ coaching อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยครับด้วยเหตุนี้ผมจึงตัดสินใจสร้างระบบการเรียนการสอนสไตล์แกะรอยสถาบันการเงินขึ้นมาโดยตั้งชื่อกับโปรเจกต์นี้ว่า Elite Level แนวคิดเบื้องหลังโปรเจกต์นี้คือมันไม่ใช่แค่การสอนหรือเผยความลับอะไรบางอย่างให้ผู้เรียนรับรู้เพียงอย่างเดียวแต่ความสำคัญของมันอยู่ตรงที่การ coaching หลังจากที่สอนจบไปแล้วเพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์เทรดที่ถูกต้องและอยู่ในสภาพแวดล้อมการเทรดที่ถูกต้องตลอดเวลาไปด้วยกันผ่านการดูแลระบบ coaching ในไลน์กลุ่มนั่นเองและมีเทรดเดอร์ที่เข้าสู่โปรเจกต์ Elite Level นี้มากกว่า 1,000 คนภายในระยะเวลา 3 ปีครับ โดยโปรเจกต์นี้มันสามารถสร้างเทรดเดอร์ให้มีอัตราประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นจากการดูแลและ coaching แบบนี้ในระยะยาว ในทุกๆวันนี้ผมเพียงแค่เทรดตามปกติของผมในทุกๆเช้าโดยใช้เวลาเพียง 20 นาทีต่อวันและผมยังสามารถมีเวลาให้กับครอบครัวได้อีกมากมายและสามารถทำงานอดิเรกอื่นๆที่ผมชอบได้ควบคู่ไปกับการเทรด Forex ไปด้วยครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจแนวทางการเทรดสไตล์แกะรอยสถาบันการเงิน และบทวิเคราะห์ดีๆที่ทางเพจจัดทำขึ้น เพื่อนๆสามารถที่จะกดไฮไลท์ได้ที่เพจไทย Forex Elite เพื่อที่จะติดตามบทความและสาระดีๆจากทางเพจนี้ก่อนใครได้เลยครับ